ณ วัดปัญญานันทาราม ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์ดูแลโควิด สิบเก้า คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี คลินิกเวชกรรมใจใส มูลนิธิธรรมรักษา มูลนิธิธรรมกาย ชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ และอาสาสมัครผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมกันดำเนินงานโครงการ ตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Rapid Antigen Test เชิงรุกนะครับ ถวายแด่คณะสงฆ์ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จำนวน ห้า วัด โดยประกอบไปด้วยนะครับ วัดปัญญานันทาราม วัดพุทธชินวงศ์ วัดพลาหาร วัดมูลเหล็ก และวัดอู่ข้าว ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจ และหากได้พบว่าพระภิกษุสงฆ์รูปใดนะครับ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ